เบิร์ดสักลาย ตื่นเช้ามาก็เจอลูกค้ารออยู่หน้าบ้านแล้ว ลูกค้าอยากได้รูปเสือดำเป็นงานแก้สักทับตรงแขนเนี่ยตรงหัวไหล่เนี่ยแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยก็ทายาชาไปก่อนเลย มีคนถามเยอะว่าใช้แอปอะไรทำให้รูปภาพเป็นลายเส้นมาเดี๋ยวกูบอกกดไปตรงนี้ก่อนเลย นี่อันนี้ไงเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยอะไรไม่รู้มึงไป stop ดูกันแล้วกัน เข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบเนี้ยมีกระรอกใส่หมวกมึงกดอันนี้เลยนี่แล้วก็กดตรงนี้อีกทีนึงคลังภาพแล้วมึงก็มาเลือกรูปเลยมึงจะเอารูปอะไรแล้วหน้าจอมันก็จะเลื่อนให้เป็นลายเส้น อันนี้แม่งไม่มีลายเส้นก็ต้องเลื่อนไปอีกเลื่อนปุ่มให้มันดำๆเนี่ย เนี่ยเลื่อนเข้าไปให้มีลายเส้น โอ้งานนี้แม่งโคตรยากเลย เสือดำไง โอ้โห เส้นแม่งไม่อยากจะขึ้นมาเลย แล้วก็กดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้ ปุ่มนี้ <laughs> เนี่ยแคปหน้าจอด้วย เออเนี่ยเรียบร้อย แล้วมันก็กดปุ่มออกให้หมดเลย ออกไปให้หมดให้ไปถึงหน้าจอหลัก แล้วมึงจะไม่เสียตังค์ถ้าทำแบบเนี้ย แล้วเราก็มาดูรูปภาพในเครื่องของเรา แล้วเราก็มาแต่งภาพในเครื่องของเรา มันจะเป็นแบบนี้นะ ที่เราแคปหน้าจอมา เราก็มาแต่งให้เรียบร้อย แล้วเราก็ copy ไว้ นี่ได้ภาพที่ต้องการแล้วเราก็กดออกกดออก แล้วก็เข้าไปที่แอปเครื่องลอกลาย เปิดบลูทูธให้เรียบร้อย เข้าไปที่คลังภาพ แล้วก็เข้าไปกดรูปภาพที่เราทำไว้ แล้วมึงก็ปรับภาพได้เลย จะเอาเล็กจะเอาใหญ่ ปรับไปเลย จะให้ดีมึงต้องไปวัดไซส์ลูกค้ามาก่อนนะ แล้วมึงก็ต้องมากดปุ่มนี้ด้วยเนี่ยสลับซ้ายขวา ถ้ามึงโอเคแล้วกดปุ่มนี้เลย ปุ่มนี้ด้วยนะเว้ย สีออกมาก็ได้สดๆ แล้วมึงก็กดปริ้นเลย เสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้ ถ้ากูทำได้ใครก็ทำได้ <laughs> แบบลอกลายก็ได้แล้ว ยาชาก็ได้ที่แล้ว ทาน้ำยาลอกลาย เอาแบบมาแปะ แล้วก็รูดไปเลย แล้วก็ลอกออกมา โอ้โห เย้ย <laughs> กูเชื่อได้หลายๆ คนอาจจะงงว่ามันมีเส้นอะไรบ้างวะ ตึงเนี้ยเนี่ยแม่งสำคัญเลย มึงต้องฝึกวาดรูปบ่อยๆ จริงๆ <laughs> เสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้ เสือดำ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 ที่จริงเสือดำอ่ะมันมีลายจุดนะเว้ย เหมือนเสือดาวเนี่ยต้องดูใกล้ๆเว้ย กูว่าโดนมันกัดก่อนเนี่ยวะ <laughs> แล้วก็สักเสือโคร่งตึงหน้าอกด้วย ตอนนั้นลูกค้ามีแต่ลายเส้นให้กูมา เมื่อคราวที่แล้วก็ลงเส้นลง background เอาไว้ วันนี้ก็เลยมาลงสีเพิ่มอีก วันนี้ลมโคตรแรงอากาศก็เย็น ลูกค้าแม่งก็อึดใช้ได้เลย นั่งสั่นงือ <laughs> หนาวหรือแสบก็ไม่รู้ เบอร์สักลาย